คุณเคยลองอาหารที่เหม็นจนต้องอาบน้ำ3 ครั้งแค่ไหน นี่คือเรื่องราวที่ทำให้หลายคนต้องร้องอึ้งเมื่อชายคนหนึ่งจากลุยเซียนาประเทศสหรัฐอเมริกาท้าทายการชิมอาหารที่ถูกขนานนามว่า สุดยอดของกลิ่นร้าย จนต้องใช้เวลาและแรงกายเพื่อฟื้นฟูกลิ่นกายให้กลับมาสดชื่นอีกครั้ง เจมส์ เอลลิงเวิร์ธนักชิม ผู้กล้าหาญผู้มีผู้ติดตามบนอินสตาแกรมกว่า 55,000 คนสร้างคลิปวิดีโอไวรัลที่มีผู้ชมกว่า 9 ล้านครั้ง ดูได้ที่ลิงก์ https://www.sanook.com/video/ โดยเลือกท้าทาย Surströmming ปลาเฮอร์ริ่งหมักจากสวีเดนที่มีกลิ่นเหม็นจนถูกนำไปเปรียบเทียบกับเต้าหู้เหม็นของจีน หรือแฮกเคอร์ปลาฉลามหมักของไอร์แลนด์ ซึ่งทั้งหมดถูกจัดอยู่ในยอดเขารัชเมอร์แห่งอาหารเหม็น แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือคลิปนี้ไม่ได้แค่แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญในการกัดอาหารเหม็นแต่ยังเผยให้เห็นว่าแม้แต่ผู้สร้างคอนเทนต์เอง ก็ต้องเผชิญกับประสบการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อเจมส์เปิดกระป๋อง Surströmming กลิ่นที่รุนแรงจนเหมือนเทน้ำสารพัดน้ำเสียบนตัวแรคคูนตาย ตามคำบรรยายของเขากลับพุ่งเข้าใส่จมูกทันทีตามด้วยอาการสำลักที่รุนแรง จนต้องอาเจียนหลังกัดคำแรก และแม้จะพยายามห่อปลาด้วยขนมปังบริออสทาเนย ที่เขานึกว่าจะช่วยลดกลิ่น แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถพ้นพันกลิ่นร้ายได้เลย นี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่เคยรู้หลังจากประสบกับประสบการณ์สุดขั้วเจมส์ต้องใช้เวลาอาบน้ำสระผมถึง 3 ครั้งแปรงฟัน 3 รอบ และใช้น้ำยาฟอกขาวน้ำส้มสายชู และเกลือแช่ทำความสะอาดอุปกรณ์เป็นเวลาหลายวันเพื่อให้แน่ใจว่ากลิ่นไม่เหลืออยู่บนตัวหรือในบ้านของเขาอีกต่อไป ผมเคารพวัฒนธรรมของทุกประเทศ เจมส์กล่าวอย่างจริงใจ แต่ครั้งนี้ผมขอเก็บประสบการณ์นี้ไว้ในใจไม่คิดลองอีกแล้ว อย่างไรก็ตามเขาเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่แน่ใจว่ากระป๋อง Surströmming นี้ยังปลอดภัย หรือไม่เพราะเมื่อเขาเปิดกระป๋องพบว่ามันพองตัวอย่างผิดปกติซึ่งอาจบ่งบอกถึงการสะสมก๊าซจากกระบวนการเน่าเสีย แต่ที่น่าพิศวงที่สุดคือความคิดเห็นของผู้ชมที่แตกเป็นสองฝ่าย บางคนมองว่า Surströmming เป็นอาหารที่ควรค่าแก่การลองชิมในทางวัฒนธรรมในขณะที่อีกฝ่ายโต้แย้งว่า หากกระป๋องพองและมีกลิ่นเหม็นขนาดนี้มันคงไม่เหมาะให้ใครกิน หนึ่งในคอมเมนต์เด่นระบุว่า แมลงวันยังไม่กล้าบินเข้าใกล้นี่คุณก็ยังกินได้ หรือเนื้อปลาที่คุณกินคือเนื้อปลากับกระดูกที่ย่อยเปื่อยกลายเป็นน้ำซุปไม่ใช่อาหารหรอก ซึ่งส่งผลให้เกิดการถกเถียงอย่างเผ็ดร้อนในโซเชียลมีเดีย แล้วคุณล่ะคุณคิดว่าอาหารที่มีกลิ่นเหม็นจนต้องอาบน้ำ3 ครั้งนี้ควรอยู่ในตลาดหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงความท้าทายที่สุดขีดที่ไม่มีใครควรลองอีกแล้ว อย่าลืมแสดงความเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ หรือถ้าคุณเคยลอง Surströmming หรืออาหารเหม็นอื่นๆมาแล้วแชร์ประสบการณ์ของคุณให้เราฟังด้วยนะ